ตอนนี้เราก็อยู่ในคลิปเหมียวกับม้า เหมียว แมว ซึ่งตอนนี้นะครับ ผมเนี่ยก็ได้ทำว่า ว่าเป็นที่นอนแมวอะครับ แต่รู้ไหมว่า ก่อนที่ผมจะถ่ายอะ ตอนเช้าวันนี้ถ่ายตอนเย็นนะ ไงเตียงสองชั้นของผม แล้ว ผมได้ไปเจอแมวครับร้านปลาทูไปเจอแมว ธรรมชาติอะแมว แมวมันชอบปลาเลยล่ะ ฮะจริงเหรอ ก็จริงสิเหมียวเห็นไหมผมพากแล้วและตอนนี้ครับผมก็จะมา ดูนี่ครับยังไง นี่ก็คือ แบบว่า นี่คือเปแมวนะครับเปแมว แต่เปแมวแบบเนี้ยเดี๋ยวผมจะพาชมดูนี่ไง รูเป็นยังไง แล้วนี่ครับ นี่ไง ตรงนี้ก็จะเป็นใต้ข้างล่างนะครับเอาไว้นอนเนี่ยครับ แล้วตอนนี้ผมก็จะ ให้น้องแมวลองทดลองกันทดสอบการนอนบ้างอันเนี้ยไม่ต้องแย่งกันเลย นอนที่สองตัวดู เดี๋ยวใช้เมาส์นอนเนี่ยได้ครับหรือจะมาหรือจะหลบมานอนตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้นอนได้กี่ตัวขอทดลองกันนะนอนได้สองตัวเห็นไหม ตอนนี้ครับยอดเยี่ยมเลยครับ อันดับนี้นะนี่ก็คือ ว่า เปแมวที่น้องแมวถ้ารวมนอนเต็มกันหมดอะ ก็นอนได้สี่ตัวนะ ซื้อตุ๊กตาแมวผมจะซื้อน้องผมจะซื้อน้องตุ๊กตาที่ อีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า จะตั้งผมตั้งชื่อมันว่าแงวครับ แล้วองค์ผมมีพวกพี่น้องนะตัวนี้คือ ตอนผมเจอก่อนเหมียว ก็เลยให้ผมจะทำเป็นสามพี่น้องอันนี้เป็นสองพี่น้องละ ครับ แล้วเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ แล้วตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะคนละหนึ่งไลค์นะครับรวมกันนะ ถ้าใครว่าไม่ดีด้านหนึ่งนะผมให้ ผมว่าไม่ต้องกดไลค์เลย สนใจแล้วขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่า และอย่าลืมกดกระดิ่งเป็นสมาชิกของพวกเราด้วยนะครับ และแจ้งเตือนด้วยนะครับ